สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนาะตรงตรงกลางนะครับ เราจะไปเดินดูด้านในกัน ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวปอนจะเดินลาดมาดูซากุระสักนิดหนึ่ง ซากุระสวยๆอืม อะไรประมาณนี้เนาะ คนก็มาถ่ายรูปกัน แต่ตอนนี้ก็เหมือนจะ ยี่สิบเอ็ด องศาตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวปอนให้ดูนานๆ แต่อาทิตย์ที่แล้วซากุระเหมือนจะเป็นสีชมพูอยู่นะ ไม่อาทิตย์ที่แล้วมันสองวันก่อนนะ แต่วันนี้เหมือนจะไม่ค่อยเข้มข้นสักเท่าไหร่ เนาะ นี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์เนาะ ลานกางเต็นท์สวยๆหรือว่าจะดูข้างหลังปอนก็ได้ถ่ายกับป้าย ปอนร้อนขอบอก <laughs> เนาะ ก็ยังคงมีต้นอ่าไม้ต้นดอกไม้สวยๆอยู่นะครับเนาะ นี่ปอนจะพามาดูตัวซากุระใกล้ๆเลยเนาะว่าสวยขนาดไหน นี่ เห็นไหม จะให้มาอยู่ในดงดอกซากุระเลยจ้า สวยๆเลยนะจ้า ดอยอินทนนท์นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเที่ยวได้นะครับสวัสดีครับ